สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการกรอกฟอร์มนะครับ การทำฟอร์มทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ อยากจะจ้างฟรีแลนซ์ต้องจ้าง Fastwork นะครับ Fastwork ปลอดภัยบริหารบริการหลากหลายรูปแบบนะครับ จ้างฟรีแลนซ์ต้องจ้าง Fastwork ปลอดภัยบริการหลากหลายรูปแบบนะครับ รับทำฟอร์มสมัครงานนะครับ จะมีหลายบริษัทนะครับที่ยังทำฟอร์มแบบกระดาษนะครับ การทำฟอร์มแบบกระดาษทำให้ผู้สมัครงานเสียเวลาในการเดินทางไปกรอกไปสมัครนะครับ ดังนั้นระบบนี้นะครับจะทำรับทำฟอร์มรับสมัครงานนะครับ ด้วย Google Form Google Script Google Sheet Google Site หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็กรอกฟอร์มแต่ละครั้งก็จะแจ้งเตือนเข้าที่ Line Notify ด้วยนะครับ หรือจะทำ Line แอดก็ได้นะครับ รับหลายรูปแบบนะครับทำปฏิทิน Calendar ก็ได้นะครับ ปฏิทิน Calendar จะเป็นการกรอกนัดหมายลูกค้าได้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนเข้า Line Notify ได้นะครับ แจ้งเตือนรายกลุ่มหรือรายบุคคลก็ได้นะครับ โดยแจ้งเตือนไปที่รายบุคคลนะครับ เราอาจจะลงนัดหมายที่ปฏิทิน Calendar นะครับ นัดหมายให้มาวันนั้นมาวันนี้ได้นะครับ ลงปฏิทินที่ Calendar พอถึงวันนัดหมายก็จะแจ้งเตือนไปที่ไลน์ของลูกค้าตัวต่อตัวนะครับ หรือจะทำไลน์แอดก็ได้นะครับ อาจารย์อยากจะแจ้งคะแนนไปที่ ไลน์แอดโดยให้นักศึกษากรอกชื่อ แล้วไลน์ก็จะแจ้งคะแนนไปที่ไลน์ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำฟอร์มการสมัครบวชพระนะครับ โดยเอาฟอร์มนี้เป็นแบบอย่างในการทำฟอร์มวันนี้นะครับ โดยจะมีเดิมเดิมทีนะครับ เราจะกรอกใบสมัครบวชพระแบบเขียนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำการกรอกใบสมัครผ่าน Google Form นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือบริการที่ลูกค้าทำมานะครับ ก็คือลงปฏิทินนัดหมายเข้า Google Sheet Google Doc แล้วก็ปริ้นนะครับ ลงปฏิทินแจ้งเตือน ไลน์ Notify ไปที่โทรศัพท์ได้นะครับ บริการของเราก็จะมีแค่นี้นะครับ เดิมทีเราจะกรอกใบสมัครบวชพระ แบบนี้ นะครับ แบบเขียน เขียนเอา นะครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำการกรอกฟอร์มผ่าน Google Form นะครับ ผ่านฟอร์มนี้นะครับ แบบฟอร์มนี้ ประยุกต์ได้หลายรูปแบบนะครับ เอาไปทำใบสมัครก็ได้ นะครับ ทำใบสมัครงาน ทำใบสมัครต่างๆ ทำฟอร์มขนาดต่างๆนะครับ อันนี้คือเราจะมีบริการให้เลือกทำได้นะครับ อันนี้คือฟอร์มตัวอย่าง ในการ ทำงานผ่าน Google Form นะครับ เรามากรอกเลยนะครับ เขียนที่ อุบล ราชธานีนะครับ ลงวันที่วันนี้นะครับ ระบุชื่อผู้สมัครนะครับ นาย สมปอง เรียนดี นะครับ นามสกุลอยู่ข้างล่าง พระอุปัชฌาย์ ตามนี้นะครับ หรือจะมีอื่นๆก็ได้นะครับ ที่ไหน ก็เลือกวัดได้นะครับ โอไซก็ได้นะครับ เจ้าอาวาส ตามนี้เลยนะครับ ชื่อผู้สมัคร สมปองนะครับ เรียนดีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า แปด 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 อะไรก็แล้วก็ได้นะครับ ระบุไปเลยนะครับ อันนี้สมมุตินะครับ เบอร์โทร ถัดไปครับ ของนาย สมปองนะครับ เรียนดีนะครับ สัญชาติไทย มีเชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ สัญชาติไทยนะครับ บ้านเกิด แปดสิบแปด หมู่สิบ บ้าน หมู่สิบ ตำบล นาตาล อำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี วันเกิด เลือกลักษณะนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม มิถุนาวันที่สิบสอง สมมุตินะครับ ตรงกับวันกี่ค่ำ วันที่สิบสอง เดือนหก สองพันสิบสาม นะครับ ไปเลือกตรงนี้ วันที่ สิบสอง เดือนมิถุนา สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบครับ ขึ้นสี่ค่ำเดือนเจ็ดนะครับ ก็มากรอกได้เลย ขึ้น สี่ค่ำเดือนเจ็ดนะครับ เลขที่บัตรประชาชนก็สี่ห้าสองไปเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย นามบิดา นายสมพงษ์เรียนดีนะครับ นางประเสริฐ เรียนดีนะครับ สันฐานสูงนะครับ สีเนื้อดำแดง ตำหนิไหล่นะครับ ขวา วิทยาฐานะปตรีนะครับ อาชีพอะไร ช่างยนต์นะครับ ปัจจุบัน อายุ สี่สิบ ปีนะครับ ภูมิลำเนา แปดสิบแปด หมู่สิบ หมู่สิบนะครับ ตำบล นาจรวย นาจรวย อำเภอ โพไซ จังหวัด อำนาจเจริญนะครับ เป็นสุภาพชนมีประพฤติดี ประพฤติชอบใช่ มีความรู้อ่านเขียนได้ ใช่ครับ ไม่เป็นผู้ทิฏฐิวิบัติใช่ครับ ไม่เป็นคนล้มละลายใช่ครับ ไม่เป็นผู้จะจับบัญชาโทษใช่ครับ มีสมณบริขารครบถ้วนใช่ครับ เป็นผู้สามารถกล่าวคำใช่ครับ กล่าวคำขอบรรพชาได้ เป็นคนทำความผิดหลบหนีอาญาแผ่นดินไม่ใช่นะครับ เป็นคนหลบหนีราชการไม่ใช่นะครับ เป็นคนต้องหาในคดีอาญา ไม่ใช่นะครับ เป็นคนถูกตัดสิทธิ์ไม่ใช่นะครับ เป็นคนถูกห้ามอุปสมบทเด็ดขาดไม่ใช่นะครับ เป็นคนมีโรคไม่ใช่นะครับ เป็นคนมีอวัยวะพิการไม่ใช่นะครับ ลงชื่อผู้สมัครนะครับ สมปองนะครับ เรียนดี ถัดไปครับ เขียนที่อุบลนะครับ วันที่นี้นะครับ ชื่อผู้รับรอง นายสมพงษ์นะครับ เรียนดีนะครับ เรียนดีครับ อายุเจ็ดสิบปีนะครับ อาชีพทำนานะครับ ตำแหน่งไม่มีนะครับ อยู่บ้านเลขที่แปดสิบแปด หมู่สิบนะครับ ตำบลนาตาลนะครับ อำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลครับ เกี่ยวข้องเป็นผู้เป็นพ่อนะครับ รับรองไว้โอเคนะครับ และชื่อเจ้าอาวาส อันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับ วัดศรีโพไซนะครับ ข้าพเจ้ารับรองว่า ของนาย สมปองนะครับ เรียนดี นายสมปอง เรียนดี สมปองนะครับ เรียนดีครับ ชื่อผู้รับรองนายสมพงษ์นะครับ กดส่งครับ ส่งคำขอเพิ่มเติมอีก ไม่ส่งนะครับ และก็จะมีลายแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี Line Notify แจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ตามนี้นะครับนายสมปองเรียนดีนะครับ ข้อมูลตามนี้นะครับ ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ รายละเอียด โอเคนะครับสำหรับฟอร์มนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เอาไปสมัครกรอกไปสมัครงาน นะครับ ตามนี้เลยนะครับทำฟอร์มใบสมัครงานก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ Fastwork นะครับฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ปลอดภัยบริการหลากหลายรูปแบบนะครับ ทีนี้ ฟอร์มที่เรากรอกเมื่อสักครู่นี้ก็จะมาแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยตามฟอร์มแบบเดิมนะครับ ฟอร์มบริษัทแบบไหนที่ไหนอย่างไรก็ เอาสามารถใส่ได้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดต่อมาที่ Fastwork นะครับ Fastwork จ้างฟรีแลนซ์ปลอดภัยบริการหลากหลายนะครับ รับทำแบบฟอร์ม ใบรับสมัครงานนะครับ ด้วย Google Form Google Drive Google Sheet Google Site Google Script Line Line Ad Line Notify ปฏิทิน Calendar นะครับ ปฏิทิน Calendar ก็สามารถ เพิ่ม ใบนัดได้นะครับ แล้วก็แจ้ง ไปที่ Line Notify เป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มก็ได้นะครับ Line แอดก็ได้นะครับ จะครูอาจารย์จะประกาศผลคะแนน ผ่าน Line แอดได้นะครับ จะให้ Line แอด Line Bot ส่งรายงานประจำวันประจำเดือนก็ได้นะครับ สามารถทำได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Fastwork นะครับฟรีแลนซ์ปลอดภัยบริการหลากหลาย นะครับ โอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ